ปิยเวชวิตามินซีเลมอน เปรี้ยวซ่า สดชื่น ได้ประโยชน์เต็มๆ ดื่มทุกวันมั่นใจ พร้อมออกรถใหม่ที่งานมอเตอร์โชว์ด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท Lexus RZ 450e Premium นี่คือรถไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของ Lexus เราไปขับกันมาแล้วที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ แต่ยังตัดให้ไม่ทันวันนี้ก็เลยขอพาแฟนๆ มาชมรอบคันกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าหน้าตาของเจ้า RZ 450e เป็นอย่างไร Lexus ไฟฟ้าคันนี้เป็นอย่างไร ตำแหน่งทางการตลาดของ Lexus RZ 450 นะครับ จะอยู่ต่ำกว่าเจ้า RX นะ RX จะเป็นตัวท็อปมากกว่าและ RZ จะรองลงมา sizing ของเขาจะอยู่ระหว่าง NX และ RX ไม่ได้ใหญ่มากมายแต่ดูแล้วโอเคมาก ๆ ขับเคลื่อน 4 ล้อ แบตเตอรี่ขนาด 71.4 กิโลวัตต์อาวิ่งได้ไกล 470 กิโลเมตร ใช้ได้ทีเดียวในรุ่นที่นำมาขายในวันนี้นะครับ ยังเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดา แต่รุ่นที่เราไปลองขับที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นเป็นพวงมาลัยแบบ Steer by Wire เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยให้ฟังว่าเป็นอย่างไร แต่มาดูหน้าตา นี่คือดีไซน์หน้าตาของเขานะ ไฟหน้า LED เต็มระบบแล้วมาเป็นแนวแบบนี้ ไฟหน้า LED ตัวนี้เป็น 3 ดวงนะครับ 3 ดอกนี้ สวยนะในตัวของกระจังหน้าค่อนข้างที่จะเต็มนะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยไฮเทคเต็มข้อเลยนะครับ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่ง เบรกอัตโนมัติด้านหน้า เตือนการชนด้านหน้า ดึงพวงมาลัยให้รถอยู่ในเลนนะครับ เตือนรถออกนอกเลน มาให้ครบเลย และรักษารถอยู่กลางเลนด้วยกระจังสวยว่ะ ดูสปอร์ตดีดูไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะครับ ดูกระชับกระชับหน่อยในเจ้า RZ 450e นะ สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic ตัวนี้โอเคมาก โลโก้ Lexus ชัดเจน กล้องมองรอบคันมีมาให้ มีกล้อง 360 องศามาให้ และดูลายของฝากระโปรงด้านหน้ามาเป็น curve แบบนี้นะครับ ตัวนี้ขับดีนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามนะครับในการลองขับนะครับว่าเป็นอย่างไร แต่นี่จะพาให้ท่านผู้ชมชมแบบคร่าวๆ ดูลายล้อแม็กสวยนะ เป็น Dunlop นะครับ 235 50 R 20 ขอบ 20 มาให้เลย ตัวนี้โอเค แล้วมีคิ้วแต่คิ้วใหญ่ไปหน่อย ผมไม่ค่อยชอบคิ้วเขาคิ้วเขาใหญ่ไปนิดหนึ่งครับ นี่ครับ ที่ชาร์จนะครับ กระแสไฟได้ทั้งกระแสตรงและกระแสสลับนะให้มาโอเคมากๆนะครับ กระจกมองข้างสีดำนะ หลังคา panoramic glass นะ และหลังคานี้นะครับสามารถปรับความเข้มของแสงได้นะ เป็นทึบได้เป็นใสได้หลังคานี้ให้มา และระบบมือจับนะครับ แตะนิดเดียวด้านในเปิดออกมาเลยโอ้เบามากเบามือมากนะครับ ดีๆนะ และถ้าหากว่าคุณกลัวว่าระบบตัวนี้นะครับ จะอยู่ด้านหลังนี่นะ แต่นิดเดียวเปิดจะเสียเปิดตรงนี้ได้ด้วย นี่เป็น mechanic แต่นี่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ด้านใน โอเคนะ นี่ ทั้ง 4 บานเป็นแบบนี้ดูด้านใน สีน้ำตาลแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับ รอดูคลิปการลองขับของเราดีกว่านะ แต่นี้ให้มาดูคร่าวๆนะครับ นี่มา โอ้ไฟท้ายสวยมากๆนะครับ RZ 450e Direct 4 นะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อทำงานดีมากนะครับ 4 ล้อทำงานแบบเรียลไทม์มากๆนะครับ ในการกระจายแรงบิดโคตรแม่นยำนะ เซ็นเซอร์ท้ายมาให้กล้องหลังมีมาให้ ไฟฟ้า นี่ดูไฟฟ้าของเขา ที่เก็บสัมภาระด้านหลังอันนี้มีบังสายตามาให้ด้วยนะครับจะมีแผ่นบังสายตาให้ เบาะหลังนะครับ สามารถปรับพับได้เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ ราบไม่ราบนะครับ นี่คือการปรับพับเบาะหลังนะ สลักง่ายๆ 60 40 นะครับ แต่จะนูนๆหน่อยนะไปดูด้านในดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แผงข้างประตูหรูไหมล่ะหรูมากๆนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ แต่ ตรงนี้นะครับจะเป็น hard นะ แต่ผิวสัมผัสดีมากนะครับ และนี่เป็นเหมือนกำมะหยี่เลย โอ้ดีมาก และนี่ที่เปิดมือจับนะครับ แบบ e-lash นะ ดึงแบบนี้ นะครับ โอเค เป็นสีน้ำตาลนะ มันก็ดูหรูหราไปอีกแบบนะครับ ที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะ เดี๋ยวลองนั่งข้างในดีกว่า เนี่ยเข้ามาง่ายเว้ย แต่เบาะมันจะชันๆหน่อยครับท่านผู้ชม นะครับ เบาะจะชันๆนิดนึง เพราะว่าแบตเตอรี่ถูกวางไว้ใต้นี้ นะ โอเคมาก โอ้ และนี่หลังคานี่เดี๋ยวปรับ ใสได้ปรับขุ่นได้นะครับ เดี๋ยวรอดูในคลิปการลองขับของเรานะ นั่งสบายนั่งสบายนะครับ วางแก้วน้ำ2แก้ว แอร์แยกอิสระ2โซนนะครับ ซ้ายขวาด้านหน้านะ แต่หลังมีเป็นแค่ช่องลมเฉยๆ USB-C 2 ช่องนะ นี่ 1 ช่องไอ้โอเคมานะครับ นี่ ปรับระบายอากาศของเบาะหลังได้ด้วย ให้มันดีแล้วดูไม่มีอึดอัดเลยนะ ไม่มีอึดอัดเลยนะ โอ้โห นี่ที่วางของตรงนี้นะครับ ไปดูด้านหน้าดีกว่า เท่ๆเท่ๆไป นี่ครับ โอ้โหพวงมาลัยสวย แต่ถ้าเป็น drive by wire นะ มันจะมีแค่นี้นะครับ จะไม่มีหัวท้ายนะครับ แต่เรามาลองนั่งดีกว่าท่านผู้ชม นี่มาแล้วเข้ามาแล้วนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับสี่ทิศทางโอ้สวยนะ คือการโชว์หน้าจอต่างๆ สวยงามมากนะครับ อันนี้แล้วก็ใช้งานได้เร็วด้วยมี wireless charge ให้ USB-C มาให้ 3 ชุดเลย3ช่องเลย นี่กล้องรอบคัน 360 องศา มีช่วยจอดได้ด้วยนะครับ โอ้โห ให้มาดี นี่แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะ นี่ปุ่มแอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอล นะครับโห ให้มาดีนะ หน้าจอเต็ม นะครับ นี่ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ แล้วนี่ เห็นไหมครับ ใสเลยนะครับ นี่ปั๊บปุ๊บเข้มเลย นี่ใสตึบเลยนะครับ อันนี้สุดยอด นะนี่เราให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามคลิปลองขับของเราได้นะครับ ที่ฝรั่งเศสไปดูซิว่า feeling การขับของเขาเป็นอย่างไรในเจ้า RZ 450e นะ ราคาเริ่มต้นตอนนี้เปิดมาที่ 387,000 บาทนะครับ และตัวท็อป 4,019,000 บาท คือตัวนี้คือตัวพรีเมียมครับผม ไปครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเจ้า Lexus RZ 450e ครับ รถไฟฟ้าที่น่าใช้มาก ๆ ของ Lexus เราขับแล้วเราถึงกล้าบอกว่ารถคันนี้ น่าจับจองครับ แต่รอคลิปลองขับในคลิปต่อไปครับผม